มาค่ะ นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยาต้องใส่แมสใช่ไหมคะ แต่พูดก็ต้องเปิดนะคะ เรากำลังจะมาบอกคุณว่าธุรกิจทุกธุรกิจตอนนี้กำลัง เจอหมดทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลกตังคิวมอเตอร์ไซค์ร้านอาหาร บาร์ ฟิตเนส ทุกอาชีพโดนหมดนะคะ แต่มีอาชีพเดียวที่ไม่โดนคืออะไรรู้ไหมออนไลน์ <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ฟังพี่แล้วรีบทำนะคะ แล้วรีบทำรีบทำรีบทำนะคะ นั่นคือออนไลน์แบบที่แบบมีระบบนะคะ ออนไลน์แบบไม่มีระบบทำได้ไหมทำได้ แต่ถามคุณก่อนว่าคุณมีทุนไหม งานออนไลน์แบบที่ไม่มีระบบคือการที่คุณซื้อสินค้ามาแล้วก็มาไลฟ์สดหน้าเฟซหน้าเพจหน้าอะไรแล้วแต่ที่คุณทำกันอยู่นะคะ ไม่ว่าใครที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปนะคะ คุณยังมีทุนอยู่คุณก็ทำต่อไป แต่คนที่ไม่มีทุนนะคะ ฟังแล้วนะคะ กลับมานั่งคิดนะ มีไหม 3,500 ถ้ามีรีบมาทำงานออนไลน์แบบที่พี่บอกคุณเลย มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าคุณแค่ลงทุน 3,500 คุณได้สินค้าไปนะคะ คุณได้สินค้าไป คุณสามารถไปขายคุณได้กำไรผลต่างเลย เพราะระบบออนไลน์แบบที่คุณสิตาเอามาลงเนี่ยคือระบบออนไลน์แบบเอาที่ เขาเรียกฮะออนไลน์กับเครือข่ายมา mix รวมกัน เราเรียกว่าระบบ TSW รวยงงงในดงเงิน มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าคุณมีทุนน้อย คุณสามารถมาทำได้ คนที่กำลังตกงาน คุณไปหาเงินมานะ 3,500 แล้วคุณรีบมาทำรีบมาทำเพราะมันคือทุกครั้งที่เขาหยิบสินค้า ไม่ว่าสินค้านั้นเป็นอะไร คุณจะได้จากเขา 5%ดีไหม ถ้าสมมุติเราลงทุน 3,500 ไปซื้อ เอาอะไรมาขายดี 3,500 มันได้อะไรมา <laughs> 3,500 อาจจะได้ผลไม้สัก 2-3 ตะกร้าหรือไง มาขายเป็นกิโลนะคะ ทุเรียนอาจจะได้กี่กิโล แล้วคุณมาขายคุณลองคิดดู สิ่งที่คุณได้คุณจะอะไร 1 เสียค่าเช่าที่ เสียค่าน้ำมันที่ไปเอา เสียเวลาที่ต้องมายืนปอกนะคะ แต่วันนี้คุณลงทุน 3,500 คุณได้สินค้าเสร็จเลยนะ คุณเอาสินค้าไปขายถูกไหมคุณคืนทุนแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นคือคุณท่องไว้เลยว่ากำไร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  เพราะคุณแจก ลิงก์นะคะ ลิงก์ส่วนตัวของคุณไปเหมือนให้เข้ามาช็อปในเว็บหนึ่ง ซึ่งคุณไม่ต้องลงทุนแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เขาหยิบของใส่ตะกร้า แล้วเขาสั่งซื้อสินค้า คุณไม่ต้องไปแพ็คสินค้า คุณไม่ต้องส่งสินค้า คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่หาคน เหมือนคุณแค่แนะนำหรือชักชวนคนมาเข้าซื้อสินค้าคุณ แค่นั้นเอง สินค้ามีอะไรบ้าง โห ไม่รู้จะบอกไง เยอะมากนะคะ เยอะมากตั้งแต่สระผม ยาสระผม ครีมนวดผม แป้ง ลิปสติก มีหมด ชุดนอน กระโปรงกระเป๋า มีหมดเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณสิตาอาจจะเอาอาหาร เอาขนม เอา ทุกสิ่ง everything jingle bell ไว้ที่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตกงานคุณรีบนะคะ แจกลิงก์ไปก่อนไม่ต้องนึกถึงหรอกว่าสินค้ามันจะมีอะไรมั่งนะคะ นึกอย่างเดียวว่าวันนี้ฉัน เหมือนปูพื้นฐาน ดึง เขาเรียกคะดึงลูกค้าเข้ามาอยู่ ในระบบใต้ระบบเรา เราเป็นเหมือนเครือข่ายนะคะ เหมือนเครือข่ายนะคะ คล้ายๆ เพราะลูกที่เราแนะนำมาคือลูกค้าล่ะค่ะ เขาจะเป็นลูกของเราตลอดชีวิต นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เขาหยิบสินค้าเราจะได้จากเขา 5% นั่นหมายความว่าคุณทุนน้อยถูกไหมคุณทุนน้อยแต่คุณโคตรขยันน่ะเจอใครกูแจกเจอใครกูแจก เพราะการที่คุณแจกลิงก์มันคือฟรี วันนี้ถ้าเกิดคุณบอกเขาว่าลิงก์เนี้ยเป็นลิงก์ของฉัน ฉันไปสมัครมาแล้วนะคะ เป็นลิงก์ที่ฉันซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว คุณกรอกเถอะนะคะ ไม่ได้มีอะไร คุณไม่ต้องเสียค่าสมัครนะคะ คุณบอกเขาไปอย่างนี้เลย ไม่ได้เสียค่าสมัคร แค่คุณไปช็อป คุณลองสไลด์ดูก็ได้ สอนให้เขาสไลด์ดูนะคะ มีสินค้าอะไรบ้าง มีกาแฟ มีชานม มีโกโก้ มันดียังไง อะไรอย่างนี้ คุณต้องอ่านก่อนแล้วอธิบายก็ฟังนะคะ สิ่งแรกนะคะ คุณแค่แจกลิงก์ก่อน แล้วคุณก็นำเสนอในสิ่งที่คุณถนัดก่อนคุณอาจจะถนัดเป็นกาแฟ คุณก็พูดถึงกาแฟก่อนว่า เฮ้ย กินดีนะ ใจไม่สั่น แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดี เร่งการเผาผลาญอะไรคุณก็ว่าไปนะคะแล้วสมมติเจออีกคนหนึ่งคนชอบแบบเขาเรียกฮะ อะไรที่มงคล อะไรที่มหัศจรรย์ อะไรที่ปาฏิหาริย์ คุณแนะนำเป็นกระเป๋านะคะ ยิ่งถือเงินยิ่งเข้า แล้วก็ น้ำหอม ยิ่งฉีด ยิ่งรวย ยิ่งปัง ประมาณนี้นะคะ คุณต้องดูแนวของคนนั้นว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ คุณก็แนะนำไป นั่นหมายความว่าเขาหยิบ1ชิ้นคุณได้ 5% ทุกครั้ง แล้วการจ่ายของครูสิตานะ จ่าย ตัดบัญชีทุกวันศุกร์ จ่ายเงินอาทิตย์หน้าคือวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ว่างั้นเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีทุนน้อย คุณได้ฟังคลิปนี้ คุณรีบสมัครเข้ามานะคะ เพราะมีหลายคนเริ่มเข้าสมัครเข้ามาแล้ว พี่ว่าคนทุนน้อยหรือเป็นคนที่เขาเรียกคะ พนักงานประจำหรือสาวโรงงานหรือ อะไรนะ ช่างตัดผมนะคะ พี่ว่าคุณทำควบคู่ไปด้วยดีกว่านะคะ เพราะช่างตัดผม เหมือนเขาฟิกใช่ไหมคะว่าวันหนึ่งคุณต้องโทรนัดลูกค้ามา ช่วงห่างกันกี่นั่นห้ามอยู่ใกล้โอ้โหและห้ามอะไรคะห้ามทำอะไรนานา ย้อมผม ดัดผม ยืดผม ซึ่งมันเป็นกำไรไงตัดผมมันไม่ค่อยได้กำไรถูกไหมพี่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคุณมีลูกค้าในมืออยู่แล้ว บางคนมีเบอร์ของลูกค้าอยู่แล้ว คุณแค่ส่งลิงก์นะคะ มีไลน์ของลูกค้า คุณแค่ส่งลิงก์ของคุณไปให้ในไลน์ก็ได้ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยโควิดมันมานะ ก็ร้านก็มันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ มีก็ลูกค้าน้อยๆ อะไรก็ว่าไปเนาะ ตอนนี้เราทำออนไลน์อยู่นะ เธอช่วยสมัครหน่อยนะคะ แล้วก็อยากจะช็อปอะไร อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อสินค้าที่คุณ อาจจะมองผู้หญิงคนนี้ออกว่า เฮ้ย ชอบสวย ชอบสวยๆ งามๆ คุณอาจจะแนะนำเป็นคอลลาเจนก็ได้นะคะ เป็นสเต็มเซลล์ก็ได้ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณต้องรู้ว่าคนเนี้ยชอบอะไร คุณก็เสนอแบบนั้นไปนะคะ สินค้ามันมีมากมาย แล้วคุณก็ตบท้ายว่าผู้สินค้ามีเยอะนะ เข้าไปดูได้เลย แต่วันนี้พี่เห็นคุณชอบความสวยความงาม พี่ก็เลยบอกคุณคอลลาเจนนะคะ นะคะ คุณก็ แย้มๆไปนะคะ บอกว่าฟรีค่าสมัครนะคะ ช่วยสมัครไปเถอะนะคะ ฟรีนะคะ แล้วก็สะดวกด้วยคุณได้ของแท้แน่นอน 1,000,000% คุณได้ของถึงบ้านแน่นอน บางคน สั่งสินค้าเป็นแมสกลับเป็นได้อะไรไปนะคะก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณบอกเขาไปเลยว่าสินค้าที่เราบอกคุณเนี่ยมันสินค้าโดยตรงจากบริษัทบริษัทเป็นคนส่งแอดมินเป็นคนคุยกับคุณไม่ต้องโอนเงินให้ตัวคุณนะอะไรเงี้ยเขาจะได้สบายใจว่าเขาไม่ถูกหลอกแน่ ส่งตรงกับบริษัท สั่งตรงกับบริษัทนะคะ ส่งถึงบ้านแน่นอน 1,000,000%โอเค วันนี้เรามาช่วยคนที่กำลังหางานทำนะคะ มีทุน 3,500 คุณก็รวยได้นะคะ ถ้าเกิดคุณขยันสุดฤทธิ์สุดเดชคนบางคนนะคะ มีเงินแค่ อะไรฮะ เขาเรียกฮะไม่ถึงหมื่น แต่สามารถพลิกชีวิตให้มีไม่ใช่ถึงหมื่นเนาะมีเงินแค่20 บาทยัง แก้ปัญหามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านได้เลย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่ความคิดนะถ้าเกิดคุณคิดว่ากูทำได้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  มันง่าย เพราะว่าคุณมีเพื่อนคุณมีไลน์โลกใบนี้คนโคตรเยอะแยะคุณแจกไปเถอะเพราะเพื่อนคุณพี่ก็ไม่รู้จักนะคะ เพื่อนพี่คุณก็ไม่รู้จักถูกไหมเพราะฉะนั้นคนของใครก็คือคนของใคร นะคะคนของคุณก็คือคนของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นรีบสมัครเข้ามานะ3,500เอง แล้วคุณก็เอาสินค้าไปขายคุณคืนทุนแล้ว คุณไปยืมใครมายืมแม่ยืมพ่อยืมป้ายืมอาอะไรมา สมมติคนละ500คนละพัน2,000รวมแล้วได้3,500คุณมารวมเสร็จคุณรีบไปขายของเอาเงินคืนเขาจบเลยนะคะ เห็นไหม ถ้าคิดจะทำมันต้องมีทางออก แต่บางคนไม่มีตังค์เห็นไหมถ้ายืมมาแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันซื้อกาแฟมาฉันไม่ขายคนนี้คนนี้คนนี้ฉันคืนทุนแล้วฉันเอาเงินไปคืนพวกเขาจบแหละหลังจากนั้นคุณได้ลิงก์มานั่นคืออุปกรณ์การทำงานของคุณ นั่นคือธุรกิจของคุณที่คุณแค่แจกมันคือจบ หน้าที่ของคุณคือแจกลิงก์ ให้เขามาสมัคร ให้เขามาซื้อสินค้าในระบบให้ได้แค่นั้นเองง่ายไหมโคตรง่ายไม่ต้องตุนไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยทำแค่อย่างเดียวโอเคนะไปแล้วบ๊ายบาย ง่ายๆค่ะสบายๆ